สวัสดีครับ ผมเฮียเมธครับว.เจริญการยางลำลูกกาของสองครับ วันนี้ทดสอบใช้กล้องหลัง ครับ กับหัวข้อ 3 เคล็ดลับจับความรู้สึก ยางเสื่อมสภาพ นะครับ เพราะว่ายางรถยนต์ ใช้ไปมันก็เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็ ใช้หลายๆวิธีในการดูว่า ยางเสียหรือเสื่อมสภาพหรือยัง นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับนะฮะสมกับเข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์จริงๆ แคปชั่นที่ตั้งไว้ก็คือเกี่ยวกับความรู้สึก ถึงได้ตั้งไว้ว่า3เคล็ดลับจับความรู้สึกยางเสื่อมสภาพด้วยตัวคุณเอง แต่ก่อนจะเข้าเรื่องก็คงต้องกล่าวนำก่อนเลยว่า ระยะเวลา หรือระยะทาง นะครับ ที่มันเหมาะสม ตามคุณสมบัติของยางรถยนต์แต่ละยี่ห้อที่ผลิตขึ้นมาในบ้านเราณเวลานี้ ก็เปรียบเทียบง่ายๆครับคล้ายๆกับ น้ำมันเครื่อง บางยี่ห้อก็บางเกรดก็ 5,000 โล 7,000 โล 8,000 โล 10,000 กิโล บางยี่ห้อบางเทคโนโลยีก็ทำ15,000 กิโล 20,000 กิโลเข้าไปแล้วสำหรับน้ำมันเครื่อง ส่วนยางรถยนต์เนี่ยด้วยข้อมูลทางด้านเทคนิคส่วนใหญ่ ก็จะบอกว่าโดยปกติคุณภาพของยางที่ดีที่สุด จะอยู่ที่2 ปี หรือ 50,000 กิโล นะครับ สามารถใช้ได้3 ปี 80,000 กิโล แต่ด้วยข้อมูลทางด้านเทคนิคของยางรถยนต์ที่ผ่านมาตรฐาน ระดับโลก ส่วนใหญ่จะทดสอบในห้องปฏิบัติการที่ 100,000 ไมล์ โทษทีครับ 100,000 กิโล นะครับขอเล่า ย้อนกลับไปนิดนึงก่อนเข้าเรื่องเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่จะเข้าประเด็น แคปชั่นวันนี้ นะครับ ยางรถยนต์เนี่ยนะฮะ การผลิตเพื่อให้เกิดความคงทนแข็งแรงและตอบโจทย์คุณสมบัติการใช้งาน ของยางแต่ละประเทศแต่ละประเภทนะครับนะก็คือ มันจะประกอบไปด้วยชั้นยางด้านใน ชั้นผ้าใบ ชั้นลวด ชั้นผ้าใบ ชั้นยางด้านนอกที่เป็นดอกยาง การควบรวมเอาทุกๆชั้นเนี่ยเข้ารวมเข้าไปด้วยกันเนี่ยซึ่งมันจะมีรอยต่อของยางรอยต่อของโครงลวดรอยต่อของโครงผ้าใบ ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าหรือท่านผู้ชมสังเกตดีๆยางบางยี่ห้อหรือยางบางเส้นจะมีรอยต่อบุ๋มๆที่แก้มยาง อันนั้นมันคือรอยต่อของยางซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหลอมรวมทั้งเนื้อยางทั้งผ้าใบทั้งลวดโลหะเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ย การผลิตยางรถยนต์เนี่ยใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูง ร่วม 1,000 องศาเซลเซียสนะฮะเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าที่ทีนี้พอผลิตเสร็จปั๊บ ถ้าเปรียบเทียบให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยที่ผมเคยอธิบายไปแล้วแต่ขอมาสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ มันเหมือนกับขนมปังหรือขนมเค้กนะครับ ที่ออกจากเตาใหม่ๆมันก็จะนุ่ม นะฮะมันก็จะมีความอ่อนนุ่มมันจะมีความ ละมุน ถ้าเกิดเป็นการกินใส่เข้าปากไปนุ่มมากหอมกลุ่น นะฮะยางรถยนต์ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อผลิตออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีระยะเวลาพักตัว ของมันเพื่อให้มันเซ็ตตัว ซึ่งระยะที่ดีที่สุดในการเซ็ตตัวของยางรถยนต์แต่ละเส้นเนี่ยนะครับก็คือ2 เดือนเป็นอย่างน้อย ยางที่จะเอาไปใช้อยู่ในพวกซุปเปอร์คาร์หรือรถที่ high performance อาจจะต้องบ่มถึง 3-4 เดือน ลักษณะการบ่มหรือการเก็บรักษาก็คือจะเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นของทางโรงงานเขา อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไป นะครับเพื่อให้ได้ยางที่มีคุณสมบัติที่แข็งแรงที่สุด มีระยะเวลาและระยะทางในการใช้งานที่สมเหตุสมผล เหมาะกับเงินที่จ่ายไปของผู้บริโภคมากที่สุด นะครับ นะเพราะฉะนั้น เนี่ยฮะก็เลยกล่าวนำไว้ก่อนว่า2 ปี 50,000 กิโล3 ปี 80,000 กิโลทดสอบในห้องปฏิบัติการ 100,000 กิโล แล้ว3เคล็ดลับในการจับความรู้สึกยางเสื่อมสภาพมันเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องบอกว่า ผู้บริโภคหรือผู้ใช้รถประจำสำหรับผู้ที่ใช้รถเป็นประจำคันนั้นเป็นประจำ นะครับ คงจะจำวันแรกที่ออกรถยนต์ป้ายแดง วันแรกที่เปลี่ยนยางใหม่ๆไป เราต้องจำความรู้สึกตรงนั้นให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้น3เคล็ดลับเนี่ย นะครับก็คือ1ระยะเบรกที่สั้นสำหรับยางใหม่ 2ความนุ่มนวล เวลายางรถยนต์สัมผัสกับถนน 3เสียงรบกวนที่เกิดจากการบดถนน นะครับที่เกิดจากการบดถนน จำ3ความรู้สึกนี้ให้ได้ครับตอนที่คุณออกรถป้ายแดงหรือตอนที่คุณเปลี่ยนยางไปใหม่ๆแล้วคุณจะไม่ต้องใช้ความรู้ใดๆทั้งสิ้นเลยครับในการคิดวิเคราะห์แยกแยะว่ายางเราเสื่อมสภาพหรือยัง อันนี้ต้องขอหมายเหตุนิดนึงนะครับว่าเป็นการใช้ยางตามปกติ ไม่ได้ไปเกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้เกิดข้อบกพร่องจากการผลิตของยาง แต่เป็นยางที่สามารถใช้ได้ตามระยะ ของเขาที่ควรจะเป็น นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของระยะเบรก ยางเวลาเปลี่ยนไปใหม่ๆประสิทธิภาพยางความยืดหยุ่นของเนื้อยางซึ่งอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่2กับความรู้สึกที่3ด้วยที่เกี่ยวกับความยืดหยุ่นเมื่อมันมีความยืดหยุ่นที่ดีนะฮะการกระจายแรงของดอกยางหรือของหน้ายางสัมผัสก็ทำได้ดี เมื่อมันทำได้ดี มันจึงเกิดสภาวะที่เรียกว่าพอเบรกปุ๊บแรงเสียดทานหรือ friction เนี่ยก็จะทำให้รถหยุดได้ในระยะทางที่สั้น นะครับ สองเดี๋ยวค่อยมาบอกกันเลยครับว่าถ้าความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วมันยืดยาวขึ้นเพราะอะไร สองความนุ่มนวลก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกครับเนื้อยางมันยืดหยุ่นดีการกระจายแรงกระจายน้ำหนักดี มันก็เลยทำให้เกิดความนุ่มนวลเพราะความยืดหยุ่นที่ดี ความรู้สึกที่สามก็คือเสียงดังเสียงรบกวน นะฮะปัจจุบันนี้มาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยหรือมอก.เนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องเสียงของการบดถนนที่เป็นเดซิเบลขึ้นมาซึ่งตามมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยวันนี้หรือมอก.วันนี้นะครับ บอกเอาไว้ว่า ยางที่จะขายในบ้านเราได้เนี่ย จะต้องทำการทดสอบเรื่องเสียง และจะต้องไม่ดังเกินกว่า 76 เดซิเบล ซึ่งฉลากยางส่วนใหญ่ที่แปะมาในวันนี้เป็นรูปมอก.สี่เหลี่ยมขนมปีกปูน นะฮะ คล้ายๆแบบที่ผมทำมือแบบนี้นะครับ นะฮะเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 71 72 74 ก็ยังไม่เกิน 76 เดซิเบล นะครับ แล้วถ้ายางมันถึงระยะที่ควรเปลี่ยน มันจะให้ความรู้สึกยังไงล่ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยครับ เมื่อ วิธีการทดสอบหรืออยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยมันมีวิธีการเปรียบเปรยง่ายๆเห็นหนังกะติ รัดของไหมครับรัดถุงแกงเนี่ยฮะ เราสังเกตง่ายๆครับถ้าเราเก็บเอาไว้นานๆเนี่ยตัวหนังสติ๊กมันจะกรอบขึ้นแข็งขึ้น แต่ถ้าอยากลดระยะเวลานะครับก็แค่เอาหนังกะติรัดของรัดถุงแกงเนี่ยไปวางตากแดดสักวันหนึ่งแล้วเก็บกลับเข้ามา มันจะกรอบมันจะแข็งเลยครับจับนิดเดียว แตกหัก ยางรถยนต์ก็คล้ายๆกัน ความรู้สึกที่หนึ่งเลยก็คืออย่างที่บอก ถ้ายางใหม่ระยะเบรกมันสั้น ยางที่เริ่มเสื่อมสภาพ ระยะเบรกจะยืดยาวขึ้น เบรกแล้วเหมือนเบรกทื่อๆเหมือนหม้อลมเบรกแข็งๆเบรกแล้วมันไม่ยอมหยุดแบบทันใจเราอะครับ โดยเฉพาะช่วงคาบเกี่ยวเวลาขออนุญาตชิงดำเวลายูเทิร์นซึ่งทางตรงไม่ค่อยยอมให้เราสำหรับรถที่อยู่เลนติดเลนฟุตบาทจะไม่ค่อยยอมให้เรา ทำให้คันข้างหน้าต้องเบรกแล้วเราเป็นคันที่สองตามมาต้องเบรกแล้วมันจะรู้สึกใจหายครับพอเบรกปุ๊บแล้วมันจะแถไปหาเขามันไม่ยอมหยุด นั่นคือความรู้สึกที่หนึ่ง ก็คือเบรกยืดยาวขึ้น ความรู้สึกที่สอง เมื่อยางเริ่มเสื่อมสภาพ มันเริ่มแข็งเริ่มกระด้าง เนื้อยางมันเริ่มตายมันเริ่มกลายจากยางเป็นพลาสติก นะฮะการทำงานของแก้มยางการยืดหยุ่นก็ลดลง นะฮะพอมันลดลงปุ๊บมันก็จะ เจออะไรมันก็กระเทือนไปหมดตึงตัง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  ความรู้สึกที่สาม ก็คือเสียงบดถนนซึ่งอย่างที่บอกครับทั้งสามข้อส่วนใหญ่มันเกิดจาก องค์ประกอบหลักองค์ประกอบเดียวก็คือ ความแข็งกระด้างของยาง ความยืดหยุ่นของยางรถยนต์ที่มันหายไป เมื่อความยืดหยุ่นที่ยางรถยนต์มันหายไปยกตัวอย่างสมมติมือผมเนี่ยเป็นหน้ายางรถยนต์ นะฮะถ้ามันยังนุ่มอยู่มันก็นุ่มๆใช่ไหมฮะแต่พอมันแข็งปุ๊บมันจะตึงปึกปึกปึก โดยเฉพาะข้อที่สองกับข้อที่สามก็คือความรู้สึกที่สองก็คือเรื่องความนุ่มนวล ความรู้สึกที่สามเลยก็คือ เสียงดังเนี่ยรอยต่อถนน เราจะรู้สึกได้ดีที่สุด เปลี่ยนยางไปใหม่ๆการเก็บรอยต่อถนนของยางรถยนต์จะดีมากทั้งเรื่องของความนุ่มนวลดึบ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 เรื่องของเสียงฟึบฟึบฟึบ พอยางเริ่มเสื่อมสภาพปุ๊บความรู้สึกมาเลยครับรอยต่อถนนตึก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 เก็บทุกรอยต่อถนนตึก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 เสียงยางตัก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  บางคันคิดว่าโช้คเสียบางคันคิดว่าลูกปืนแตก นะครับ เรื่องเสียงเนี่ยมันไม่ใช่แค่รอยต่อถนนตึกตึกอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยมันเกิดเสียงหอนของยางรถยนต์เวลาบดถนนวุ้ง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  แล้วถ้าสมมุติว่าศูนย์ล้อผิดร่วมด้วยทำให้ยางกินเป็นคลื่นๆเป็นบ้างๆโอ้โหสนั่นเลยครับยิ่งวิ่งเร็วยิ่งวุ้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 งเลย นะครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคน นะครับลองจับสังเกตความรู้สึกของตัวเอง และถ้าเรายังไม่มั่นใจคนที่เดินทางไปกับเรา ผู้โดยสารที่ไปกับเราและไปบ่อยๆไปด้วยกันบ่อยๆสามีขับภรรยานั่งภรรยาขับสามีนั่งลูกๆญาติๆที่นั่งและเขานั่งรถเราบ่อยๆ ถ้าเรารู้สึก3สัญญาณนี้3ความรู้สึกนี้ที่เปลี่ยนไปลองถามเขาดูว่าเขารู้สึกเหมือนเราไหม ถ้าใช่ แวะเข้าหาร้านยางตรวจสภาพเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะผมเชื่อว่าลูกค้าแต่ละท่าน คงจะไม่ได้มีข้อมูลในรายละเอียดของการเสื่อมสภาพของยางรถยนต์ หรือมีประสบการณ์เท่ากับร้านขายยาง ร้านขายยางจะมีประสบการณ์ที่จะบอกคุณได้เลยว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้ได้อีกสักเท่าไหร่นะหรือควรจะเปลี่ยนแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับสวัสดีครับคุณ F FC ผมตลอดเลยขอบคุณมากครับคุณ F นะครับนะฮะ คลิปนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆไม่ต้องใช้ความรู้ ไม่ต้องใช้ข้อมูลอะไร ใช้ประสบการณ์ของตัวคุณเองเพราะรถอยู่กับคุณทุกวัน คุณขับรถทุกวัน นะครับ ก่อนจากกันของคลิปนี้ ช่วงโควิดเราใช้รถน้อยลง นะครับ ทุกๆสัก 2-3 วันครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ ขับขยับในร้านในบ้าน ให้หน้ายางเปลี่ยนจุดรับตำแหน่งในการรับน้ำหนักนิดนึง มันคล้ายๆกับคนป่วยที่นอน อยู่บนเตียงนานๆแล้วเกิดแผลกดทับ ยางรถยนต์ก็เช่นเดียวกันครับถ้ามันไปทับอยู่ตรงแก้มยางด้านใดด้านหนึ่งนานๆมันจะเกิดอาการตาย ของแก้มยางของเนื้อยางตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นทุกๆ 2-3 วันฮะขยับรถนวดไปนวดมาในบ้านสักนิดนึงถ้าเราไม่ได้ออกไปจ่ายตลาดเลย หรือเราคิดว่าเราจะออกไปจ่ายตลาดแค่สัปดาห์ละครั้งเพราะตอนนี้มีการรณรงค์ให้ work from home กันนะครับก็ขยับสักนิดหนึ่งฮะเพื่อให้เปลี่ยนจุดรับน้ำหนักหน้าสัมผัสยางกับพื้นถนนสักนิดหนึ่งเพื่อยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์ไม่งั้นเดี๋ยวพอ สภาวะโรคระบาดหายไป ยังไม่ทันที่จะทำงานเพื่อที่จะได้เงินเข้ามาใช้จ่ายเลย ต้องมาเปลี่ยนยางรถยนต์ซะก่อน นะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีครับ3เคล็ดลับจับความรู้สึกยางรถยนต์ด้วยตัวคุณเอง ด้วยความปรารถนาดีจากผมครับเฮียเมธ ว.เจริญการยาง ลำลูกกาคลอง2ขอบคุณและสวัสดีครับ